ของขวัญวันเกิดเป็นกู
จริง
เอาไปทำอะไรนะ
ใช่ เอาไปให้ชี
ไปทำอะไร
เอามาต่อยเล่น
ไอ้ชี
กลัวจะหมัดหักมือหักแกก่อนนะดิไอ้เหี้ย
กูกำจะหักก่อนอะดิโทษทีนะ
ระวัง
กูจะได้ต่อยเบาๆแบบ บอง อยากลองแล้ววะได้ป่ะต้น เอ้าไอ้เหี้ยคนเดิมนี่ ไอ้เหี้ยไอคิวเนี่ยคนเดิมหมดเลยตี้เราเนี่ย
ฮะ
แปลว่าไอ้สองคนนี้คนด้วยกันแน่เลยเนี่ยมัน
มาถึง
คนเดิม
We need to locate a bomb.
Hello
Hello my friend
Can you hear me
เฮีย
You จำไม่ได้ไหม
อะไรนะยูจะมาไออะไรวะ
จาเมกา
โอ้โหเป็นจะไปกล้าที่ไหนวะ
Yeah.
Yeah you จำไอได้เหรอ
Yeah, I จำได้
รั่วจัด
Yeah you จำได้เราจำได้เหมือนกันเลย นี่คนที่ไหนพูดไทยชัดจัง
เรา
Drone has
คนไทยอะเติ้ล
เป็น
located a bomb.
พูดอะไรนะคนที่ไหนนะ
10 seconds.
คนไทยเหรอ
อะไรกองโมตัมเปอร์อะไรนะ
คนไทยดิ คนไทยดิ
5 seconds to go.
แม่งบอกว่าแย่จำได้
You've located a bomb.
ไม่คือกูปิดไอ้นี่ไว้อะ
ตานี้เราจะชนะนะ
คือกูปิดไว้
And defuse it.
ไอ้เหี้ยกูลืมเปลี่ยนอาวุธอีกไอ้ชิ
ตายเลย
ตกลงพวกนายมาจากไหนนะกองมองตัวตัมเปอร์เหรอหรือเบอร์กูตัมปองหืม ยังไม่ตอบ
เอ อ
กั้นขำอยู่หรือเปล่า
เราคิดไม่ออก
อ๋อคิดไม่ออกโอเคมาจากคิดไม่ออก ไอ้เหี้ยใครก็ได้คิดให้มันทีดิสัตว์เลยคิดไม่ออกเฉย
เติ้ลคือตอนเนี้ย
กูจะบอกกับมันเดี๋ยวว่าอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจเหี้ยนี่เยอะ
ผมมันบั๊กอะเติ้ลมันไม่ขึ้นว่าใครมีไมค์เลยเติ้ลช่วยทีดิ
ไม่เป็นไรสิเดี๋ยวกูคุยให้
จัดไปเลยกัวลาลัมเปอร์
ข้างบนระวังนะ ข้างบน
ฮะหมายถึงคนที่อยู่ข้างบนหรือว่ามีคน
อะชิบหายแล้ว
ใช่โน้ตมีตัวอยู่ข้างบน
โอ้โห
รู้ไหมว่าอะไรมันอยู่ข้าง
โดนส
ว่าอะไร
บน
ปาวพี
ยัง เราเห็น
ก
รู้ไหมว่าอะไรคือหกทง
นายตายได้ยัง ไง
Located a bomb.
โดนสปาวพีกไง
อุ้ย ไอ้เหี้ยมีคนยิง
เราโดนวอลคิลี่ฆ่า มันเจ็บมาก
มันบอกว่าโดนวอลเคลลี่ฆ่ามันเจ็บมาก เจ็บขนาดไหนใกล้หัวใจหรือเปล่าโดนยิงแขนหรือโดนยิงขาขามันเจ็บไหม
ไม่กูแปลออกผิด
เป็นกูแล้วปิดไมค์เติ้ล
มันน่าจะเดินเดินชนกำแพงอยู่นะเมื่อกี้
เดิน
นี่ไงเจ็บไหมครับ
ใช่ตอนนี้กูนอนเลยแหละกัน
ใจ
เจ็บอ้าวไอ้เติ้ลโดนคนเดียวกูเลย สมนะ
ขำคุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมติดตามช่อง The TNK ด้วยนะ
อะไรวะ
เคยเลยเพื่อน
พิมพ์ไป The TNK ใน YouTube เล่นเกมเจอคนไทยเดี๋ยวกูโปรโมทแม่งหมดเลย
เติ้ลแม่งมันได้เหรอวะ
ได้ดี
มาดูไอโลนี่ต่อด้วย เหมือนกูกำลังดูเหี้ยอะไรอย่าง
The defuser has been recovered.
เฮ้อ
Down to one friendly.
คอหลุดเลยเฮีย
รู้ไหมว่าอะไรของมึงไอ้สัส
ไม้แตกก็ไม้แตกก็ โอ้ยกูจื้อหน่อยอ่ะ
อยู่ซ้ายอยู่ขวา
อีกหน้า
ข้างล่าง
ลงไหมสวย
เออ reload ดูเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันโดดลง
โอ้ แล้วคนนี้ใช่เพื่อนนายไหม
We have been eliminated.
นายมาด้วยกันหรือเปล่า
ใช่
โอ้เป็นเพื่อนกัน มาจาก กัวลาลัมเปอร์
What you speaking?
อะไร
I speaking
มันนอน เหรอ
No, I'm from Japan.
this you from Japan?
Yeah, Wakata.
You I like this AV very much very much.
อย่าไปสนใจแม่งเหี้ยเลย
No, no, no.
สนใจไปถึงอย่าไปสนใจคนที่ไอ้ต้นพูด
เออ
Japan
เลยไอ้เหี้ยต้นเนี่ย
มีอะไร
กูเริ่มแยกไม่ออกเลยเนี่ย
เฮนไต
เห็นไต โอ้
Yeah, เฮนไต number one.
อะไร วะ
มันไปได้ไง
I favorite I favorite
รั่วจัดเลย
I favorite I favorite I like ไม่ใช่เหรอ
I favorite ไอ้เหี้ย My favorite my favorite
You you think so เออ เออใครดีวะ
มัน อะไร ภาษาแม่งแบบอย่างแปลกเลย
เฮน เฮนเหรอ
อันนี้ไง ไอ้เติ้ลเติ้ลเติ้ล
You think so เหรอ
คานะคานะอ้าวไอ้เหี้ยไปแล้ว
เอา
ไม่นะ
อาริกาโตโอเซมัสเลย
เวรละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
มันเป็นคนจีนเหรอวะเติ้ลไอ้คนจีนที่อะไรญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอวะ
บอกเพื่อนนะอาริกาโตโอเซมัส เหมือนก็พูดมั่วไปกูมันก็คนไทยนั่นแหละไอ้เหี้ย
ดูเนอร์
โอ้ no
5 seconds.
โอ้ no
โน้ตโน้ตโน้ตช่องขวา
โอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 no
โดดลง เอ อเพื่อนกู เออ
Proceed to bomb's location and defuse it.
เฮียเพื่อน กูกระชากเก่งสัตว์
กูเล่นต่อ
เออแล้วเพื่อนไหน
แต่แป๊บนึงนะกูเช็คหน้าต่างก่อนนะ
แล้วเพื่อนนายจะมาเมื่อไหร่
<laughs> ทำไมต้องใส่เกมวะ
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งแฟนนะฮัลโหล
มันกำลังเข้า มันกำลังเข้า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ยเอ้ยกลับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอเออดีดีดี
บอกมันด้วยว่าเอานั้นไปดู
บอกมันด้วยว่าเอานั้นไปดู
อ่ะเงียบเลย
อ่ะโอ้ยเชยกูก็เลยกูสาดใช้ทำปก
เออเนอะ จืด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  อืม มีใครอยู่ตรงนี้ บ้างไหม เธอ โอ้ มีอยู่กันเพียบเลย
เดี๋ยวนะมันอยู่ใกล้กูแค่นี้เลยเหรอ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะใกล้อ่ะบอกที
ก็8 เมตรแล้วก็คิดเอาเองละ
กองไฟยาว8 เมตรเหรอ
อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่า
ไม่อยากไปเลยอ่ะ
อ้าวมัน อ๋อ
ไม่มิวนะระวัง
อุ้ยกล่อง โอ้ตัวปลอม
Someone exposed you.
ตัวจริงอยู่ในนั้น ทะลุว่าวทะลุไม่ทะลุเออสวยเนาะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไหนตัวจริงตัวปลอมวะ เอาไปแดกเลยแล้วกัน
เฮ้ยโน้ตมีคนอยู่ข้างล่าง
ใช่ข้างล่างอ่ะข้างล่าง จริงจังแบบ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเป็นรูแบบนี้ ไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยนั้นไม่พังเหรอวะ อันนี้พังเหรอ อ้าวกูยังจะโดนอีก เฮ้ย
โน้ตระวังข้างล่างเนาะ
6 เมตร 7 เมตรนี่มันใกล้กูมากเลยไม่ใช่เหรอวะตบละตบละ โน้ตได้ปะ
Your location has been compromised.
เฮ้ยโน้ตเข้มเก
สวยิสวยโอ้ยเหยียบเราระเบิดอีกแล้วกูเป็นเหี้ยอะไรกับระเบิดเนี่ย
น
You have located a bomb.
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ฮะข้างนอกไหน
mark สี่ mark สี่ mark สี่ mark ห้านั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เพื่อนแพนอีกไซส์เพื่อน
ไอ้โน้ตโน้ตมานี่โน้ต
Drop the defuser.
โอ้โห
ไม่นะ
ชิบหายแล้วโอ้โหหลังกูก็เข้าเรียบร้อย
อ่าเลือด เลือดเลือดไปไหน
15 seconds.
หน้ามือตามัวเลยมึง
บอมอยู่ไหนวะ
Defuser has been secured.
ชี้ไม่ได้แล้วชี้ข้างทางนี้ก็มี
The defuser is no longer in your possession.
เอ้า มีเหมือนกันเหรอ
All friendlies have been eliminated.
ระเบิดอะมี
อ๋อตอนแรกพี่เห็นมึงบอกว่ามาทางนี้คิดว่าเคลียร์
ไม่มันคือมันมีแล้วเว้ยตอนแรกอะเคลียร์ตอนนี้มี
เดี๋ยวสรุปตอนแรกเดี๋ยวนะแล้วช่วงเวลาที่มึงบอกมันใกล้กันมากอะ
ใช่แล้วสักพักมันก็มายิงหลังหมดแล้วไง
เออสักพักมันก็มาสักพักมันก็ไป
ใช่สักพักมาสักพักไปสักพักไปไปมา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 ไปไป
สรุปไปไหน
กูว่าจะเอาฮาเกินไปละ ไม่นะชิดละ
เอางั้นต้นพูดตามกูนะ
ครับ
backpack
แบ็ค หน้ามึงอะ
เฮ้ยทำไมต้องด่ากัน คุยกันดีๆไม่ได้เลย
พูดแล้วมึงจะเรียกอะไรมา
Drone has located a bomb.
แมปเหรอ
อ้าวเลขกระเป๋าอะก็บอกอยู่ว่า backpack
แล้วเราลองพูดนะ backpack เรียกออกมาแล้วไงต่อ
อ้าวเรียกอะไรเนี่ยเออปะเนี่ย กูว่ามึงรั่วจัดอะตอนเบาๆว่างก็ได้นะ
งั้นกูจะรั่วไปพร้อมกับแม่มึงก็แล้วกันแล้วก็เด็กที่อยู่ในท้อง
เอ้ยดูดิเล่นแม่นเฉยเลยตัดออกเลยตัดออกเลย
ใช่
10 seconds before insertion.
ตัดออกอากาศไอ้กรวก
6 4
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
5 seconds to go.
เอ๊ะเห็น ไหมเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไม
ทำไมมันเงยหน้าขึ้นมาวะ
ทำไมฝั่งนู้น มันเหล่มอง
Located a bomb.
อะไรมันแปลก
Make your way to its location and defuse it.
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
โอ้ย โอ้ยมันขโมยยิง ยิงกล้องกูอะ
ๆขโมยยิง สรุปขโมยหรือยิง
Reloading on ammo.
มันขโมยได้จริงอะ
หรือว่ามันยิงหรือขโมย ถ้ากูเผลอยิงมึงแล้วกูขอโทษมึงให้อภัยกูปะ
โอ้โห ตัวปลอมชี้ไอ้เหี้ยกูเสียวว่าตัวปลอมตัวจริงว่ะแป๊บนึง แม่งโผล่มามีตัวปลอมอยู่เฮียกูแทบช็อกเลยครับมึง ตัวปลอมสองตัวเฮียเยเข้เอานะเอาระเบิดไปเคลียร์เลยดีกว่า เฮ้ยตัวจริง มา
You have dropped the defuser.
<laughs> ไอ้เฮียตัวจริงมาโคตรเร็วเลย
ตัวจริงอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวชี้อยู่ไหนวะเออในห้องซ้ายเห็นปะนั่นแหละนั่นแหละไอ้ที่พีคมาโคตรแม่นนะเฮีย
You have located a bomb.
มองไงแล้วนะ
The defuser has been recovered.
จะออกสิไม่ออกแล้วมั้ง ไปเลย มันนำผมฉัน บังก็ให้กูว่าแล้ว เรียบร้อยตามกูว่า
No longer in your possession.
เล่นเป็นไก่เลยเหี้ย
ไอ้เกอร์ ไม่ต้องห่วงเรามีเลยเราพร้อมที่จะเก็บสาบหรือยัง
นี่ไงนี่ไง ไปแล้วเพื่อนเราเรียบร้อยกูเห็นคาหน้าต่างเลย
Down to one friendly.
โอ้โหเกือบตายแล้วเฮีย
หมายถึงมันหรือมึง
มัน กลัวตายแล้วมันเกือบตาย
นั่นไงนั่นไงหล่อนเหมือนกูหล่อนเหมือนกูอีกไม่นานก็น่าจะโดนเหมือนกูกับชิละดูจากทรงมาแล้วตายไปดกละ
ไม่เราเคลียร์ระเบิดหมดแล้วเติ้ลแต่ตรงนี้ยังไม่ได้เคลียร์นะ
กูว่าโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
กูว่าชัวร์
ดู step ดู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  step ดู step มาแล้วมาแล้ว step ละมาแล้วมาแล้วดูดูดู
คนนี้เล่นมาก
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
คนนี้
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเล็งแล้วเล็งแล้ว
คนนี้จะเจ็บเยอะจริง
มาแล้ว
เล็งเป้าอยู่เล็งอยู่นี่เดี๋ยวดูนะพีปุ๊บโดนหัวปั๊บปั๊บเลยนะ
มาแล้วมอง มอง มองมองมองปั๊บมองปั๊บ
โดนหัวปั๊บปั๊บตายปั๊บปั๊บเลย
เล็ง เล็งเล็ง
น่ะเห็นแล้วเห็นแล้วมันเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
เล็งแล้วยิงแล้วยิงแล้วสวยสวยแล้วยิงทีจังหวะนี้จังหวะนี้ สุด ยอด
All friendlies have been eliminated.
ใช่ฝั่งนู้นน่ะสุดยอดเลยคือ
เก่งจังวะ
โอ้โหมันเล็งแบบ เย็ดแค่
คือคือสเต็ปเหมือนกัน
ผมสีเขียว
ฮะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็แพมเหี้ยอะไรของมัน
อะไรเรียกผมเขียววะ
ฮะคือโบกมีปีกไปเนี่ยโบกมีปีกป่ะ
ใช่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 
Secure the bomb.
โบกมีปีกใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะกูพูดอยู่ว่าหุ่นยนต์ดูดิเต้ยมันไม่ฟังกูเลย
ไม่แล้วจู่ๆคือแพมบอกมาทำไม
ไอ้เหี้ยกูง่วงอ่ะมันไม่ไหว
Be advised, a bomb location has been compromised.
ไหนเหรอ
ไอ้เหี้ยกู
แพมบอกว่า
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ถ้าคุณ ถ้าคุณเล่นเกมตอนง่วงคุณจะมีสภาพยังไง
มีเด็ก มีเด็กมีหาง
เด็กมีหาง
10 seconds.
เด็ก มีเด็กมีหาง แล้วก็ตอนแรกก็เปิดมาจับ
5 seconds left.
จับแมววะจับแมววะใช่ใช่
Op 4 has located a
ใช่
โค
bomb.
มัน
ใช่
เอโนโนว่าคนนั้นคนนั้นคนนั้น
จับ มันจับ จับจับจับไปนี่เลยอะ
จับคนร้ายเนี่ยคนนั้นคนนั้น
จับตรงนั้นของผู้หญิงเลยอะ
โอ้จับคนร้ายหลับปะมีหลับปะมีคนหลับปะมีคนหลับปะ
มีคนหลับป่ะมีหลับ
หลับใช่ใช่หลับหลับได้หลับ
มีนะมีนะมีนะ
มี
อ๋อหมายถึงคนหลับได้
หมายถึงพ่อตัวเอกอะหลับ
นี่อะไรครับ
อ๋อพ่อตัวเอก
ใช่
แล้วอ๋อคือพ่อตัวเอกง่วงแหละ
เฮ้ย
คือง่วง
เฮ้ยเจ็บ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 
แล้วก็แต่ตอนง่วงเนี่ย แต่ตอนง่วงมันจะฉลาดสุดๆไปเลยเว้ย
โอ้แย่แบบเบ้ได้หนึ่ง
Location has been compromised.
แล้วหนึ่งคิวแล้ว
You are being tracked.
เฮ้ยเติ้ล
ว้าว กูโดน Jackal tag
ข้างบนนี้มันจอดได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้วะตอนนั้น
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้เนี่ยแบบอะไรวะ
กูโดน
Someone is tracking you.
Jackal tag อะ
ใครเลือกแบบนี้วะ
มัน tag กูจากไหนด้วยวะ
ข้างบนโน้ตมันอยู่ข้างบนหัว
โอ้กระตุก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 
ไม่ไหวแล้วว่าง่วงเกิน แล้วถามมิงแย่เกินหมดดิ
Help me.
เฮ้ย มันตะโกนว่า help me ว่ะ อ้าวเฮียปั๊บปั๊บปั๊บ หวัดดีจะเข้า
Be advised, Op 4 has located a bomb.
กูโดนสแกนแล้ว เชียโลเจ็บโลเจ็บโลเจ็บตรงนี้มีโลใครก็ได้ช่วยดิ โอ้ยเชียโลเอากูแล้วเพื่อนช่วยด้วยเออ
ตาย
ตรงนี้ตรงนี้
Friendly, last operator standing.
ใครตายไปชิ
แล้วมันไม่แล้วมันใส่มันไม่ แล้วไม่ใส่รถไฟมา
มึงหมายถึงกูเหรอชิตายอ่ะ
อ๋อกูบอกทรายเติ้ล
อ๋อ น้ำมือ
นี่เราจะ 4-0จริงๆเหรอเนี่ยไม่นะ
เกมเร็วไปเลยแล้วกัน
ก็ไปเลยละกัน แล้วคือ <laughs> กูเพิ่งรู้ว่าด่านมันมี <laughs> กูเพิ่งรู้ว่าด่านมีข้างบนเลยต้นแบบเจาะลงมา
มีดิมี ด่านนี้มีดาดฟ้า
แล้วกูเงยหน้าขึ้นไป
ด่านนี้
อีกแล้ว โดนจริงเกียกู
Mission critical. Bomb defuser activated.
เดี๋ยวดูเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนมันเก็บสองไปดูนะ
โลเจ็บแล้วอะ
โอ้
เหมือนจะยิงไม่โดน
Failed.
เลย
All friendlies have been neutralized.
ฮ่า
เป็นอะไรที่อัปยศที่สุดละ
มาตอนคืนนี้เราวอร์ม
จบแล้วบอกนะ
แพ้อย่าง เย็บเลย
หน้าอับอาย
หน้ามึงสิ
เฮ้ย
เอาละครับ คลิปนี้ก็ได้จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามผมหรืออยากจะดูคลิปเกมอื่นๆของผมสามารถไปติดตามได้ที่ช่อง THE TNK นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยแตะไลค์สกิดแรงๆที่ Subscribe แต่ถ้าเกิดไม่เหลือบากกว่าแรงของใครหรือถ้าเกิดรักกันมากๆอยากให้ผมมีกำลังใจก็ช่วยเลื่อนไปแตะที่ ปุ่มแชร์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆทุกคนดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณครับ โอ้ยเจ็บนะเนี่ย มึนเลย ขอบคุณมากครับ